อดีต ห้า ล้านนะครับคันนี้ก็บอกว่า
โอ้โห
ถ้ามือหนึ่งเนี่ยป้ายแดงในห้าล้าน แต่ว่าวันนี้คุณได้เป็นเจ้าของคาราเวลที่สีพิเศษแบบนี้ในราคา
เกริ่นไว้ก่อนเลยว่าล้านต้น
ล้านต้นได้ขับคาราเวลที่ประหยัดน้ำมันสีพิเศษ แล้วก็มีความ privacy นะครับสำหรับ นักธุรกิจหรือ
ที่มีคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยได้
นักนักการเมืองหรืออะไรที่ที่ต้องการความ
ได้เลย
privacy นะครับ เราก็แนะนำคาราเวลคันนี้เลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับสีพิเศษนะครับผมแล้วก็นี่เป็น gen ใหม่แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นออกจากศูนย์ไทยยานยนต์ไมล์แท้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ใช่
ไมล์น้อยมากนะครับเจ็ด
รถปีสิบเจ็ดแต่วิ่งไม่ถึงแสน
ใช่
ยังไม่ถึงแสนเลยแปดท่วนท่วนเลย
หาไม่ได้แล้วกันครับ
ใช่เราจะพาดูแต่ละส่วนเลยเนี่ยพวกไฟเขาก็จะเป็น projector lens แล้วเห็นไหมเป็น projector lens แล้ว daylight อะไรก็จะมาแบบครบเลย นี่ ปึ๊บ สัญลักษณ์โฟล์กตัวใหญ่ๆตรงกลางกระจังหน้า นี่เราพาดูไปทีละส่วนทีละส่วนเลยโทนนี้เป็นโทนไหนนะแจ็คน้ำตาลแบบว่า
เป็นน้ำตาลสีพิเศษนะเขาบอก
น้ำตาลเข้มๆเนาะ สีแบบว่าสีโทนพิเศษของเขาเลย
ใช่
แล้วเป็นตัวแบบตัว ที หก แล้วด้วยคันเนี้ยได้เป็น
ใช่
ที หก ได้ไหมไม่ถึงแสนในราคาแบบ
โฉมใหม่ด้วยแล้วก็ไฟใหม่ไฟท้ายใหม่ไฟหน้าใหม่นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกกระจังหน้าแบบสวยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเน้นที่ภายในอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ config มาจากศูนย์ไทยยานยนต์เลยนะครับผมล้อแม็กนี้เป็นล้อแม็กของโฟล์กเลยนะครับก็ ออกจากศูนย์ไทยยานยนต์มายังไงก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับใหม่กริบมากดูขนาดล้อยังกริบขนาดนี้ ลองไปดูด้านท้ายหน่อยครับด้านท้าย แต่เดี๋ยวก่อนจะไปดูด้านในเดี๋ยวให้ดูด้านท้ายก่อน
เราต้องดูรอบคันเนี่ยเขามีตกแต่งแบบโครเมียมแบบอะไรที่แบบว่า
อ่า เพิ่มความหรูหรานะ
เออเพิ่มความหรูหราใช่เอาโครเมียมเข้ามาช่วย
นี่นี่ feel นักธุรกิจหรือแบบคนที่ต้องการความ privacy เนี่ยใช้ได้เลยนะ
แล้วก็แบบประวัติ service อะไรก็จะครบเลยเนาะประวัติศูนย์ service เพราะว่าเนี่ยไทยออกรถออกไทยยานยนต์
อ่า อ่าใช่
ก็จะสบายใจได้ไม่ต้องกลัวเรื่องแบบ
นี่ออกศูนย์ไทยยานยนต์
เป็นการแบบ กอไม้อะไรพวกนี้นี่เราเปิดให้ดูเลยปึ๊บ
ไม่กออยู่แล้วนะ ด้านหลังเนี่ย
โอเค
ยังเก็บของได้อีกเยอะเลยนะครับต้องบอกว่าฝาท้ายเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับชมนี้แล้วก็แบบว่ากิฟแล้วข้างหลังในขนาดนั่งแบบสบายๆนะยังเก็บของได้อีกกว้างมากๆนะครับสำหรับไทยยานยนต์
ใหญ่มาก
เป็นปิดแบบไฟฟ้านะมันต้องมันยกให้มันเมื่อยนะมีตัดโครเมียมด้านหลังเพิ่มความหรูหรานะ มีโลโก้คาราเวลแบบนี้เลยนะครับที
สนั่น
ดี ไอ นะครับเป็นดีเซลนะครับแล้วก็ โลโก้โฟล์กนะครับแบบนี้เลยด้านหน้าเนี่ยเป็นเบาะที่เป็นเบาะสีครีมนะต้องบอกว่าตัวเนี้ยมาเดิมๆจากศูนย์ไทยยานยนต์นะเบาะเบจเลยแบบว่าดูรถดูแบบสะอาดตาตั้งดีแบบรถดูแบบสะอาดนะครับต้องบอก
เบาะเบจ ใช่ ได้ได้ความแบบโปร่งโล่งสบายขึ้นด้วยเพราะว่าอย่างข้างบนเห็นไหมการตกแต่งเขาจะเป็นสีแบบว่าไม่ใช่โทนดำอ่ะ
อ่า ใช่เป็นตัด
นะ รถมาเลยดูโปร่ง
ทูโทนเลย แล้วก็ให้ดูไมล์นิดนึงครับไมล์อยู่แค่แปดหมื่นโลโอ้โหสุดยอดน้อยมาก
แปดหมื่นถ้วน วิ่งน้อยจริง วิ่งน้อยกับราคานี้คือ น่าจะไปไวแหละคันนี้
ๆอ่าเดี๋ยวไปแน่ๆครับคันนี้ ต้องบอกว่าไปแน่นอน เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับไฮไลท์ด้านหลังเลย เบาะเนี่ยที่เป็นเป็นแยกกันที่แบบ feel นักธุรกิจกันได้เลยนะ แบบแบบโหสุดยอดมากแบบว่า นั่งคุยงานกันถ้าต้องการความ
นะ
privacy ก็ปิดม่านขึ้นมาได้
และจะบอกว่าเป็นจุดเด่นของโฟล์คาราเวลคือมี
อ่า
partition กั้น นี่ชัดเจนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูดีกว่า สตาร์ทแล้วก็เดี๋ยวจะลอง
partition กั้นแบบ แล้วบอกเลยนะคันนี้มีความเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งตรงแบบว่าตรง partition ที่เวลากั้นกระจกขึ้นมาอย่างเงี้ยเสียงเสียงไม่เข้าไปข้างหน้าเลยเวลาเราคุยกันอยู่ข้างหลังอะส่วนตัวมากๆ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง feel
เก็บเสียงดีมาก
ลอง feel เป็นคนขับ
เก็บเสียงดีมากๆ
คนขับก็สบายนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย สามารถควบคุมเปิดปิด
เห็นปะ
ตัวด้านหลังได้เลย สามารถปิด partition กั้นได้นะ นี่ตัวนี้
เนี่ยอันนี้แบบว่าเราไลฟ์แบบเรียวๆกันเลยสบายมาก
ลองดู อันนี้ก็จะไม่ได้ยินเสียงด้านหลังแล้วนะ
เนี่ย อันนี้ก็คือปิดเรียบร้อย partition ขึ้นมาแล้วก็ เวลาเราพูดอะไรกันข้างหลังเนี่ยเสียงจะเนี่ยจะไม่ได้ยินเลยของข้างหน้าคือมัน
อันนี้ก็คือแบบจะจะไม่ได้ยินเลยอ่า
เก็บเสียงดีมากๆครับ เดี๋ยวลองปิดประตูแล้วตะโกนเนี่ยไม่ได้ยินนะนั่นนะกรีดได้เลยอ่ะ โอเค อ่ะ
ในกล้องได้ยิน
อ่าโอเคในกล้องได้ยินลืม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 มาติดไมค์อยู่เนี่ยครับทุกอย่างแล้วก็จะมี มีมีจอด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนนั่งด้านหลังนั้นเนี่ยจะมาครบทุกฟังก์ชันเลยลืมลืมลืมไม่ต้องกรีดนะมี ติดกล้องอยู่ตอนแรกจะให้กรีดมันไม่ได้ยินข้างหลังมันได้ยินคนดูจะได้ยิน
ก็ก็อันเนี้ยก็คือแบบว่ากิฟกิฟมากๆนะแล้วที่สำคัญตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล แล้วก็
ดีเซลล้วนเลยครับประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันมากดีเซลล้วนสามารถ entertainment เปิดทีวงทีวี อันนี้ feel feel แบบว่าสบายๆเลยนะ
จะเป็นพวกปุ่มที่เป็นตัวคุมฟังก์ชัน
ผมได้ควบคุมทุกอย่างพวกฟังก์ชันอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ควบคุมทุกอย่างตรงนี้เลย แล้วพวกนี้มันจะมีเล็กๆน้อยๆเป็นที่แบบใส่ของดูโหรีโมท อย่างกับรีโมทที่บ้านเลยนี่เทียบ
เก็บของลับได้ด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็อันนี้มันได้ความ privacy เป็นหลักเนาะต้องบอกแล้วเบาะเนี่ย คือเขาใช้ยังไงเนี่ยแปดหมื่นโลแบบเบาะสะอาดมากแล้วก็แบบไม่ไม่ยับไม่ย่นเลยนะครับ
อืมเบาะสะอาดมาก
ตัวนี้เบาะเบาะเป็นหนังแท้นะครับ
ใช่
หนังแท้สีครีม
ตัวเบาะก็จะเป็นแบบว่าปรับไฟฟ้าด้านหลังเขาจะมีทิศทางของเขาเนี่ยจะละเอียดเลยเราปรับได้
อ่า
นั่งแบบสบายๆเลยครับอันเนี้ยคือแยกเลยและแอร์เขาบอกว่าโฟงแอร์จะไม่เย็นใช่ไหม
ต้องบอกว่า สบาย อันนี้เขาแก้
แอร์ฉ่ำมาก
แก้จุด bug แล้ว แก้จุด bug มาแล้วครับ ตอนนี้มีแอร์สองแถวเลยนะครับ
แอร์ฉ่ำมาก เนี่ย
สามารถปรับข้างหลังได้นะครับ แอร์ด้านบนสองแถวเลย
แต่รถแบบนี้สบายนะมาเดี๋ยวไฟฟ้าโคตรสบายเลย
โหนอนได้เลยนะบอกว่า
ปึ๊บ นอนได้เลยนี่ข้างหลังก็ยังนั่งได้ครับมีข้าง
ก็ feel feel ผู้บริหารได้เลยนะ
หลัง สำหรับใช่หรือสบาย
อันนี้ คนขับคนขับรถก็มีคนขับรถแล้วก็นั่งแบบ feel chill ๆผู้บริหารนักธุรกิจ
แล้วก็การ control ของทางด้านหลังเนี่ยที่เขาให้มาเป็นกับพวกแบบเป่าลงตรงไหนลมแอร์อุณหภูมิปรับได้จากตรงนี้เลยสำหรับคนนั่งไม่ต้องไม่ต้องไปให้แบบคนขับปรับ นะ
แล้วด้านหน้านี่ไม่ใช่นั่งได้แค่คนขับนะต้องบอกว่าสมมติใครแบบมีพี่แบบมีพี่เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยอาจจะไปกันแบบครอบครัวเนาะมีพี่เลี้ยงเด็กก็นั่งด้านหน้าได้เพราะข้างหน้าเนี่ยนั่งได้ประมาณสามที่นั่งเลยนะ
สามคนนะ เนี่ยตากแดดร้อนก็เอาม่านขึ้นได้มีครบหมดทุกอย่างเลยครับนี่
อ่า
มีให้หมดทั้งคันเลยนะรถรถตู้ที่ให้ม่านมาไม่ไม่ไม่ได้ให้มาทุกแบรนด์นะครับ
อันนี้ให้ทั้งม่านหน้าม่านหลังเลยครบๆเลย
ใช่เนี่ย จะมาแบบครบหมดเลย
โอ้โหแบบ
ปิดไปอย่างเงี้ยเลยไม่ร้อน
ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะ
และอันนี้แอร์ค่อนข้างฉ่ำมากแอร์เย็นมากเลย
เออ
แล้วลดแอร์นิดนึง
ใครกลัวแอร์ร้อนแอร์เย็น
แอร์เย็น เนี่ย
มาดูคันนี้ได้เลยคันนี้แอร์เย็นฉ่ำแน่นอน
อันนี้เป็น auto โอเค
ประมาณนี้นะสำหรับคาราเวล
ใช่ คาราเบลแบบว่าใช้ง่ายครับรถ รถแบบว่า ฟังก์ชันการใช้งานเขาไม่ยุ่งยากไม่จุกจิก
รถไม่จุกจิกด้วยนะครับ
ดีเซลล้วนเนี่ยแหละครับแล้ววิ่งน้อย
ก็ เสียงเครื่องก็เงียบนะครับรถก็ดี
อุ้ย
ประหยัดน้ำมัน
ถ้าปกติในตลาดแบบว่าปีสิบเจ็ดอย่างเงี้ยสองพันสิบเจ็ดน่าจะมีสองแสนโลแล้วเนาะที่ลูกค้าเวลาเอามา turn
อ่า สองแสนโลแน่นอนคันนี้ คันนี้ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับแล้วก็ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด
โอเค
แต่ว่าไม่ แปดหมื่น โลครับราคาอยู่เพียง
ไหนบอก
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับได้เป็นเจ้าของโฟล์คคาราเวลคันนี้แล้วนะครับที่ออกห้างค่าตัวห้าล้านบาทเลยนะครับสำหรับเจ้าคาราเวลคันนี้แล้วออกศูนย์ไทยยานยนต์ด้วยนะครับคันนี้ไม่แท้การันตีแน่นอนครับคันนี้
ราคาดีมาก รถไทยยานยนต์
กริปมากแทบจะเป็น
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ